ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับก็พบกับลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยเนาะหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะซึ่งใน วันนี้หรือคลิปนี้นะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางฮานอย VIP นะครับซึ่งเป็นนอยที่ หลายๆท่านให้ความสนใจกันนะเนื่องจากว่า เป็นนอยสุดท้ายในการออกหวยฮานอยเนาะงวดนี้ก็จะเป็นงวดประจำวัน วันศุกร์เนาะศุกร์ที่สามตุลาคมหกแปดเนาะ วัน พฤหัสที่สอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เหมือนเดิมนะครับ สายวิ่งสายรูดก็ยังโชคดีเหมือนเดิมเนาะ ต่อเนื่องกันมานานแล้วนะครับ รอบนี้ก็ได้ไปทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ตัวเลขที่มาจะเป็นศูนย์เนาะศูนย์มาที่หลัก หน่วย ล่างหน่วยบนนะครับ อ่าแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่มาก็คือ หนึ่งเนาะหนึ่งมาที่หลักสิบบนเนาะ อ่าแล้วก็ไปตรงกับ ชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางไว้พอดีเลยเนาะเข้าตรงๆเลยนะครับสำหรับ สองตัวบนเนาะหลายท่านคงโชคดีกันเนาะยังไงก็ ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยก็แล้วกันนะครับ ส่วนงวดประจำวันที่สามตุลาคมหกแปดเนาะ ลักษณะของสูตรจะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกันครับ
มาดูแนวทางฮานอย VIP นะครับงวดประจำวันที่สามตุลาคมหกแปดเนาะ ในการวิเคราะห์สูตรนะครับลุงตั่นก็ยังใช้รูปแบบนะครับหรือว่า ตารางวางตัวเลขเนาะที่เคยใช้มา นานเนาะติดต่อกันเป็นเดือนสองเดือนแล้วนะครับก็ถือว่าการใช้รูปแบบนี้นะครับ ก็พี่น้องก็คุ้นเคยกันเนาะเวลาจับชุดเพิ่มเติมเนี่ยก็จะ ง่ายนะครับกรณีที่มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันลงไปเนาะส่วนหลักการในการหาผลลัพธ์ก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะยังเป็น หลักการเดิมอยู่เนาะเกี่ยวกับการหาผลลัพธ์ มาวางในตารางให้พี่น้องได้รับชมกันก็เนื่องจากว่าตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์เนาะที่เอามาวางในตารางก็เดินดีมาโดยตลอดนะครับงวดที่ ผ่านมาก็ยัง เข้าชุดสองตัวด้วยนะครับ วันที่สองตุลาคมที่ผ่านมาเนาะ ผลของ ฮานอย VIP ก็คือ หกหนึ่งศูนย์ เนาะ อ่าหกหนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็ อ่าสองตัวล่างก็จะเป็นเจ็ดศูนย์เนาะ อ่า นี่ก็คือผลของ ฮานอย VIP นะครับ ตัวที่มาเนาะจะเป็นศูนย์นะครับศูนย์ มาหลัก หน่วยล่างแล้วก็หน่วยบนนะครับอ่าแล้วก็อีกหนึ่งตัวที่มาก็คือ หนึ่งเนาะอ่าหนึ่งมาที่หลักสิบบนนะครับแล้วก็ตรงกับ ชุดสองตัวที่ลุงตั่นวางไว้ด้วยเนาะ ก็เลยเข้า อ่า สองตัวบนตรงๆเลยเนาะ นอกจากท่านได้ ตัววิ่งตัวรูดแล้วก็ยังได้สองตัวนะครับ งวดประจำวันที่สามตุลาคมเนาะหลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะก็จะนำมาลงในตารางเนาะ ตัวเด่นตรงกลางงวดนี้เนาะลุงตั่นให้สามนะครับ เป็นตัวเด่นตรงกลางนะครับ ส่วนผลลัพธ์ที่วิเคราะห์ได้นะครับแถวที่หนึ่งนะครับหรือว่าแถวข้างบนเนาะ วิเคราะห์ได้หนึ่งนะครับแล้วก็แถวที่สอง ข้างล่างนี้ก็วิเคราะห์ได้สี่นะครับ ต่อไปก็จะเอาผลลัพธ์ไป บวกลบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะลงในตารางซ้ายขวาเนาะ หนึ่งหนึ่งแล้วก็สองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นศูนย์นะ แถวที่สอง ตัวนี้เนาะ สี่ สี่แล้วก็ห้านะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สาม อ่าก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับผลลัพธ์ในตารางงวดนี้นะครับ ต่อไปก็จะมาดูชุดเด่นนะครับ ชุดเด่นประจำงวดวันที่ สามตุลาคมก็จะมีหนึ่ง มีสาม มีสี่นะครับ ทีนี้ก็มาดู ชุดสองตัวเนาะ ชุดสองตัวนะครับลุงตั่นก็จะเอา ตัวเลขที่ มีลำดับที่น้อยเนาะมาวางให้กับพี่น้องได้รับชมกันก่อนเนาะเริ่มต้นที่คู่นี้เลยนะครับก็คือ อ่าสามศูนย์เนาะสามศูนย์สามหนึ่ง สามสองนะครับแล้วก็มา สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สองนะครับแล้วก็ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับนี่ก็เป็น ชุดสองตัวนะครับที่วิเคราะห์ได้จาก
ผลลัพธ์ในตารางเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่เป็นสายวิ่งสายรูดก็เหมือนเดิมนะครับพิจารณาตัวเลขในตารางนะครับ ทั้งสองแถวเนาะเนื่องจากว่า ตามสถิติที่ผ่านมาก็ถือว่า เดินดีมาโดยตลอดเนาะก็เป็นกลุ่มตัวเลขที่ น่าสนใจที่สามารถนำไปลุ้นเป็น ตัววิ่งตัวรูดได้เลยนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองเนาะมองมองผลลัพธ์และก็กลุ่มตัวเลขที่ลุงตั่นวางไว้ให้ ถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้ก็ สามารถจับชุดเพิ่มเติมได้แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะ ในการวิเคราะห์ ตัวเลขนำเสนอพี่น้องเนาะลุงตั่นก็ยัง ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งรูปแบบเนาะรูปแบบหลักการนะครับในการหาผลลัพธ์เนื่องจากว่า ตัวเลขที่ได้จากการวิเคราะห์เนาะที่เอามาวาง ในตารางให้กับพี่น้องได้รับชมเนี่ยก็ถือว่า ยังเดินดี ไม่มีหลุดนะครับในรอบ สิบกว่างวดขึ้นไปนะครับอาจจะ มากกว่า สิบห้าวันซะด้วยซ้ำเนาะเนื่องจากว่า ท่านที่นำไปลุ้น หรือไป วิ่งหรือไปรูดเนี่ยก็คงทราบดีเนาะก็โชคดีกันมาอย่างต่อเนื่องอยู่ ส่วนชุดสองตัวก็ทยอยเข้าเนาะอาจจะเว้นไปบ้างนะครับก็ถือว่าสูตรยังสามารถวิเคราะห์ต่อได้นะครับ ก็ลุ้นต่ออีกงวดก็แล้วกันนะครับท้ายนี้ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะเหมือนเดิมนะครับลุงตั่นฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อ ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกัน เจอกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ